โอกาสให้อาจารย์เนี่ยช่วยเหมือนแบบบางทีเนี่ยอาจารย์อยู่กับพวกลี่มาวันหนึ่งนะคะด้วยความสามารถของอาจารย์หรือว่าที่อาจารย์ถ่ายทอดอะไรให้ก็แล้วแต่เนี่ยลี่ก็เลยอยากจะด้วยความเคารพนะคะลี่อยากให้อาจารย์ลองพูดถึงผู้คนอย่างเงี้ยค่ะบางคนเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขา character แบบไหนหรือเป็นการชี้นำเขาหรือชี้แนะเขาหรือแบบบางทีเราเอ๊ะเราคิดว่าเราอยู่ way เนี้ยแต่ถ้าเกิดอาจารย์มองมามันเป็นอีก way นึงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้เอาไปปรับหรือว่าเอาไปประยุกต์แบบว่า
เหมือนหาสไตล์ให้
ใช่อาจารย์อาจจะมองขาดกว่าเราในเรื่องของประสบการณ์ที่อาจารย์มองเห็นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ได้
ไม่รู้ขอมากไปหรือเปล่า
ยินดี ไม่
ค่ะ
อยู่ในแผนอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
อยู่ในงบประมาณที่แพง
ไม่ใช่ยังอยู่ใน budget
โอเคป่ะตอนขายงานขายแบบนี้เลย ขายให้เห็น value นี้ว่าฉันเลิศฉันมีเรื่องนี้ชนะคู่แข่งมาได้ด้วยเรื่องนี้มันจึงแพงโอเคนะ
นึกว่าคุณธเนศอาจจะสำลักน้ำอยู่
มันสมราคาอาจารย์มันสมราคา
เพราะว่าคุณธเนศถามว่าหลักสูตรของคุณอะไรที่เราจะได้รับนั่นสวมมงทันทีเลยเป็นรู้สึกเป็นนางงามแต่อันนั้นพูดจริงว่าจริงๆตั้งใจอยู่แล้วถึงให้ออกไปทำไลฟ์
ค่ะ
เพราะทำปุ๊บเดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำไม่ถึงกับว่าคุณต้องเป็นแบบนั้นแต่เรามีมุมมองคือเรากำกับมาเนาะใช่
ใช่ เราจะเห็น
เราทำงานเบื้องหลังมาเรารู้ว่าถ้าคนเนี้ย
เห็นแล้ว
ดึงอันนี้ขึ้นมาหน่อยนะอย่างเงี้ยทำเรื่องนี้ขึ้นมาอีกนิดปล่อยวางเรื่องนั้นอย่างเงี้ยเรายอมรับว่าเราแบบเก่งมากคุณเชอรี่มองออกมากๆเราจะไม่เถียงสักคำเรื่องนี้โอเคเรายินดีค่ะ อ่ะ แต่เราจะบอกว่าเราอยากจะไม่ได้ทำตรงนี้ 100% ตอนนี้แต่เรามีการ consult กันอีก6ชั่วโมง ฟังดีๆนะคะ6ชั่วโมงไม่ได้หมายความว่าทำทีเดียว6ชั่วโมง เราใส่อันนี้เข้าไปว่าเดี๋ยวเราจะมีการ consult อีก6ชั่วโมงเราตั้งใจจะทำให้เป็นการ consult 6ครั้งรวมทั้งสิ้นคือไม่ใช่รวมทั้งสิ้นไปแล้วเรียบร้อยครั้งละชั่วโมง อะไรเนี่ย
ยังอยู่ใน budget
งงนะยังอยู่ใน budget น่ารักอ่ะชอบครั้งละชั่วโมง เพราะเรารู้ว่าคุณต้องไปทำงานเราพูดจากเรื่องนี้เรารู้เราเข้าใจคนทำงานว่าแบบมันกังวลมันหลายเรื่อง มาอยู่กับเราอีก1ชั่วโมงในการ consult พอไหวไหมในเวลาที่เราวาง ถ้าไม่ไหวช่วงเช้าสะดวกกว่าบอกเรานะแต่เบื้องต้น เราบอกเลยว่าตารางที่ใส่ไปเราไม่ได้ว่างขนาดนั้นหรอกแต่เราจะแบบบางวันอย่าง25เราติดมากเลยแต่มันไม่มีวันไหนแล้วไม่งั้นคุณจะไม่ได้มันไปอย่างรวดเร็ว25เราอยู่กองถ่ายเลยเราต้องออกมาจากกองถ่ายแล้วเราก็ต้องไปหาที่นั่งแล้ว consult คุณ1ชั่วโมง เราบอกเลยว่าเราก็ไม่ได้สะดวกสบายแต่เราทำเพราะว่าอันนี้เป็นการ commit กันแล้วสำหรับเรากับสีพงโอเคไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นในส่วนของเราที่ยังไม่ได้เกี่ยวกับโค้ชเป้นะ เป็นในส่วนของเราดังนั้นคุณมองว่า25เมตรเนี่ยมันมี1 2 3 4 5 6นี่เห็นไหมคะมีถ่ายกลับมาย้อนใครสอนให้ถ่ายขนาดนี้คะเนี่ย สมแล้วที่เป็นทีมของเรานะคะโค้งใหญ่เลย 25 คุณคิดว่า 25 คือวันจันทร์ค่ะ 14 ถึง 15 นาฬิกาดูเป็นเวลาสะดวกใจของพวกคุณไหม หรือเป็นช่วงที่คุณไลฟ์อยู่ คุณอยากได้ช่วงไหน อ่ะ ลองพูดมา เราขอเป็นเวลาร่วมกันที่พอจะจัดสรรได้เราจะทำ 25 วันจันทร์นะ 25 วันจันทร์ คุณติดตารางอะไรกันไหมคะ
25มีประชุมหัวหน้างาน
ทั้งวันเลยใช่ไหม
บ่ายสอง
บ่ายสอง โอเค เราก็ไม่ต้องเอาบ่ายสองแล้วก็ตัดช่วงไหนล่ะที่คุณคิดว่าสะดวกใจ